เกียรติในงานนะครับบุญประเพณีบุญบั้งไฟนะครับของพี่น้องนะครับชาวบ้านธาตุนะครับอย่างกับพ่อเพื่อนอย่างกับบั้งไฟก็
บุญบั้งไฟล้านตำนานม้าคำไหล
โอ้มาคำ นะครับขึ้นซื้อเลื่อนน้ำซื้อเสียงโด่งดังที่
ดังทั่วโลก
แมนครับที่พี่น้องรู้จักกันดีนะครับเจ้าในก็ขอบคุณไปยังคณะกรรมการฝ่ายจัดงานอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะเป็นท่านคณะผู้นำท่าน นายกนะครับท่านกำนันและก็ท่านผู้ใหญ่บ้านทุกๆหมู่บ้านนะครับตลอดจนพี่น้องชาวบ้านธาตุนะครับที่ให้โอกาสกับระเบียบวาทศิลป์ได้มาร่วมกันร่วมงานสำหรับมื้อแรกกสิยำใหญ่ใส่สวยไปรับใส่พี่น้องอยู่ทางบันตอง
ครับผม ครับผม
นะครับอยู่ทางอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับในสำหรับมื้อแรกหากมีบุญวาสนากระวังใจเป็นอย่างยิ่งคงจะมีโอกาสได้รับการแสดง ของระเบียบวาทศิลป์กลับมารวมบุญกับพี่กับน้องในสำหรับปีต่อๆไป
ในเดือนกันยานี้แล้ว
นะครับ ครับขอบคุณหลายๆนะครับในทุกๆโอกาสที่พี่น้องให้ความรักความเมตตาเมื่อแรกเป็นหน้าที่ของหมอลำเสียงวิหก
ที่หกนกพงศกร
นะครับนกพงศกรเด้อพี่น้องครับมาเป็นกำลังแรงใจให้กันอีกครั้งหนึ่งอีกคำขึ้นหนึ่งนะครับสำหรับมือแรงศิลปินของเฮานะครับขอบพระคุณพี่น้องทุกๆท่านที่อยู่เป็นหมู่หมอลำตลอดจนมาสอดแจ้งหน่วยรักษาความปลอดภัยทุกๆท่าน
ครับผม
ขอบคุณไปยังนะครับพ่อค้าแม่ขายขอบคุณพี่น้องจากฝั่งซ้ายน้ำเด้อนะครับ
ขอบคุณแม่ปอยจากหนองคายแม่ดวงใจจากบ้านดุงและก็ทีมงานบ้านเต้าทุกๆคนครับ
ครับ ครับบัดนี้กสิเลเตอร์ย่าส่งทางพี่ส่งทางน้องอำลาพาจากกันนะครับปีหน้าปีต่อไปจังพอกันไหมหากการแสดงบนเวทีคำขึ้นบดีผิดพลาดประการใดตลอดจนคำบอกคำจากกิริยาท่าทางนักแสดงอันใดแสดงไปแล้วบ่ถือบ่ต้องบ่ควรเมื่อสิเดียวผมแม็กมานาลีบนเวทีเราแสดงบนเวทีทุกชีวิตกราบประทานอภัยพี่น้องไว้ในโอกาสนี้นำที่ว่าเป็นการแสดงมอบความบันเทิงให้กับพี่น้องครับพี่น้องครับวันนี้มือสิบนิ้วลูกหลานขอย่อมือบรรทัดไหวแป้นหมอลำทั้งหลายมีงานหนาพอกันไหมได้ใดดีขอฝากไว้พ่อใดดอกสอนงานแน่ขี้ให้ขอรับการเลื่อนอ่านไปปรับปรุงเพื่อพยุงมรดกวัฒนธรรมหมอลำเลืองพี่น้องในวันนี้คือกงปีศิลาจากดอกกล้วยคือจังผักปีกล้วยซิไก่จากลาบแก้วพี่น้องเบิ่งหมอลำฟังหมอลำระเบียบวาทศิลป์แหล่ มูหลานซิเตยสังล่าเด้อพี่น้อง
ขอบคุณแม่ติ๋มครับแม่ติ๋มขอบคุณครับ
ขอบคุณลูกใต้เด้อจากสกลนครด้วยนะครับ